สวัสดีค่ะ น้องหญิงผ้าไหมสุรินทร์นะคะนำผ้าไหมสวยมาให้ชมกันในช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นลำดับที่ 73 แล้วนะคะ ท่านที่สนใจอยากได้ผ้าไหมสุรินทร์สวยๆก็สามารถเลือกรับชมรับช็อปได้นะคะ สั่งซื้อนะคะ วิธีการสั่งซื้อสินค้าก็คือให้โทรมาหรือเพิ่มเพื่อนไลน์มาที่เบอร์โทรศัพท์ที่หญิงขึ้นให้ด้านล่างนะคะ 0892817614 เรามีบริการส่งฟรีพร้อมเก็บเงินปลายทาง ผ้าทุกๆผืนนะคะ แล้วอาบน้ำยาพร้อมที่จะสำหรับนุ่งสดได้เลย และก็ทุกๆผืนเป็นงานคัดเกรดนะคะ เป็นรุ่นพรีเมียม วันนี้หญิงแบบจัดแบบสวยๆมาให้ เนื่องจากว่ารุ่นนี้นะคะ เอามายกที่ไรก็ขายดีตลอด ก็เลยอยากจะโปรโมชั่นให้อีกสักเซตหนึ่งนะคะ ชื่นชอบถุงไหนนะคะ จดเอาไว้ก่อน EP ที่ 73 ผืนที่ 1-5 ในราคา 2,400 ชอบผืนไหนบ้างก็จดเป็นลำดับเอาไว้นะคะ โทรมาสอบถามก็จะได้มีตัวเลือกนะคะ มีช้อยส์เพราะแต่ละผืนเนี่ยมี 1 ผืนเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ทอซ้ำแล้วก็ไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือน ถ้าท่านอื่นตัดสินใจครอบครองไปแล้วนะคะ เราก็จะพลาดโอกาสได้ผ้าสวยๆ เพราะฉะนั้นก็ให้ตัดสินใจเร็วหน่อยนะคะ โทรมาทักทายโทรมาสอบถามก่อนก็ได้ ถ้าเกิดไม่สะดวกว่าโอนทันทีจะอาจจะมาจำไว้สักเล็กน้อยเหรอ แล้วก็ช่วง ต้นเดือนกลางเดือนปลายเดือนก็นัดหมายกันก็ได้ค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะได้ผ้าไหมสวยๆไปที่จะเอาไปเสริมสร้างความสวยงามนะคะ มีสง่าราศีเอาไว้เก็บสะสมก็ได้ หรือว่าจะเอาไปฝากคนที่ท่านรักนะคะ เดี๋ยวก็พอลมหนาวเริ่มมาเริ่มนึกถึงเทศกาลแบบ ปีใหม่นะคะ ปีใหม่ก็ต้องเตรียมผ้าไหมสวยๆสำหรับคนที่เรารักเคารพแล้วเนาะ วันนี้มาดูกันว่าอันไหนจะผืนจะ อันไหน <laughs> ผืนไหนจะถูกใจกันบ้างจ้า เซตนี้นะคะสวยทั้งเซตผืนที่1นะคะ ผืนที่1อยากจะเริ่มต้นกับความแบบว่าละมุนสีหวานๆแล้วก็มีหลายเทคนิคผสมผสานกันนะคะ เส้นยืนเครือริ้วที่หญิงบอกว่าหญิงขายดีมากก็คือหญิงเอาเครือริ้วที่เป็นลายทางขวางแบบนี้ขึ้นมายกที่ไรเนี่ยไปหมดนะคะไม่เหลือเลย เพราะฉะนั้นก็จัดให้อีกเซตหนึ่งสำหรับผืนที่1นี้ 2,400 นะคะ จัดโปรเบาให้ลดจาก 3,500 ท่านใดสนใจจะครอบครองนะคะ สามารถสั่งซื้อมาได้มีเพียงท่านเดียวที่จะได้ไปนะคะ ผ้าภาพรวมของผืนผ้าเป็นสีส้มนะคะ ส้มอิฐนะคะ เป็นเหมือนสีอิฐมอญเนาะ เป็นส้มๆแดงๆนะคะ เป็นลายเชิงนะ ลายเชิงตรงนี้ แล้วก็มีอีกเทคนิคที่หญิงบอกว่า อีกเทคนิคหนึ่งที่หญิงบอกว่ามันผสมผสานกันก็คือมีความแบบริ้วไล่สี ริ้วไล่สีพี่ๆดูสังเกตไอ้ล็อกที่หญิง ตีเส้นให้นะคะ มันจะขั้นออกเป็นส้มๆเนาะ แล้วถัดลงมามันจะออกเป็นฟ้า1แถบสักประมาณ10เซน แล้วถัดลงมาเป็นส้มอีก1แถบ แล้วล่างสุดนะคะเป็นเชิงแดง สวยงามมาก สวยงามมาก แล้วก็ลวดลายไม่มากเกินไป สีสันก็กำลังดี ไม่ฉูดฉาด แล้วก็ไม่ซึม ไม่ทึม ไม่เศร้าหมองนะคะ ผืนนี้หญิงว่าถ้าอยากจะได้ผ้าไหมแบบนัวๆ หลายๆเทคนิคผสมผสานกัน หญิงว่าผืนที่1คุ้มมากๆค่ะ หญิงกางให้ดูอีกครั้งนะคะ ผืนนี้เป็นงานทอมือนะคะ เป็นงานทอมือสวยๆนะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวขอดู โอ้โห เป็นเครือริ้วตลอดผืนค่ะ ในส่วนของเชิงนะคะ นอกจากที่เขาจะเป็นเชิงแดงด้านล่างแล้ว ก็จะมีเชิงด้านบนอีกสักเล็กน้อยประมาณนี้ค่ะ ตอนบนของผืนผ้านะคะ เว้นว่างลงมา10เซนเป็นสีล้วนนะคะ แล้วก็เป็นลวดลายมัดหมี่เนาะ เป็นลวดลายมัดหมี่ สีออกสีครีมบนท้องผ้าสีส้มอิฐ ตอนกลางผ้านะคะ ตอนกลางประมาณกลางกลางผ้าประมาณระดับตรงนี้เป็นอยู่เหนือเข่าเล็กน้อยนะคะ ให้พี่ๆจินตนาการไปถึงแบบระดับเหนือเข่านะคะ แล้วก็ในส่วนของเชิงผ้าแบบนี้เลย สวยจังเลย สวยจังเลย เงางามเป็นประกายค่ะ ถ้าชื่นชอบสนใจผืนนี้ก็แจ้งรับได้เลยนะคะ ลำดับคลิปนะคะ EP ที่ 73 สำคัญมากๆ ถ้าโทรมาบอกหญิงว่า เอ้ย คุณแม่คุณป้าอยากได้หมายเลข1นะ อันนี้หญิงจะหาให้ไม่ได้ เพราะมันจะงงมาก ในแต่ละ EP ของหญิงเนี่ย จะมีผ้า 1-5 ทุกๆ EP เพราะฉะนั้นจดหมายเลขที่ขึ้นข้างบนไว้ได้ก่อนเลย EP ที่ 73 ผืนที่ 1 ค่ะ นี่ สวยงาม ลำดับที่2ค่ะ สีแบบเก๋ๆอีกหนึ่งนะคะ ก็มากับหมู่บ้านเดียวกันนะคะ มาในธีมสีแนวโทน ทูโทนแบบนัวๆเหมือนกันเลย เส้นยืนเครือริ้วนะคะ เส้นยืนเครือริ้วก็จะมีเส้นทางขวางในท้องผ้าแบบนี้ แล้วก็สำหรับลวดลายนะคะ ผืนนี้จะแตกต่างไปบ้างเล็กน้อย เพราะว่าเป็นลายเต็มตลอดผืนเรียกว่าลายละร้อยดาว ร้อยเส้นหรือร้อยเชือกนะคะ เป็นงานที่ทำยากทีเดียว เพราะว่าต้องมัดโอบหลายสีหลายรอบนะคะ เพื่อให้เกิดความเป็น เป็นฟันปลาแบบนี้นะคะหญิงชี้ดูใกล้ๆฟันปลาตรงนี้จะเป็นสีเกสรสีส้มนะคะไล่ลงมาเป็นครีมนะคะเป็นแถวนี้เป็นครีมเป็นสามเหลี่ยมฟันปลา ไล่ต่อมาเป็นเขียวนะคะเป็นเขียว ฟึบฟึบแล้วก็เป็นฟ้า เป็นเหลืองโอ้โห สวยมากๆงานนี้งานยากอีกแล้วนะคะชื่นชอบถูกใจแจ้งรับได้เลยหมายเลข2 2,400 บาทค่ะในตัวท้องผ้าตรงนี้ดูรวมๆเขาก็จะออกเป็นสีเหมือน เทาเขียวเขียวขี้ม้าหม่นๆนะคะตัวริมผ้าด้านบนเขาเป็นประกายแดงเหลือบเขียวแดงเหลือบเขียวขี้ม้ามีความเงางามพี่ๆดูเวลาหญิงขยับผืนผ้าค่ะนี่คือเงาสะท้อนนะคะเงาสะท้อนแดดทีเดียว ลวดลายเต็มแบบนี้นะคะหาคนทำแบบมีฝีมือทำได้ยากนะคะแล้วก็ในส่วนของเชิงนะคะก็อย่างที่บอกก็คือมาเซตเดียวกัน ล็อกตรงนี้ออกเป็นสีโทนน้ำตาล ล็อกถัดมานะคะออกเป็นทางอมม่วงอมน้ำตาลไหม น้ำตาลอ่อนนะคะแล้วด้านล่างเป็นแดงนะคะเป็นแดงเหลือบประกายเขียวขี้ม้าเป็นลายหัวใจเรียงร้อยกันเป็นแถบๆเลยผ้าผืนนี้โดยรวมแล้วเก๋คลาสสิกนะคะถ้าอยากจะได้สีที่ ไม่ฉูดฉาดมากเกินไปแล้วก็ลวดลายแน่นๆนะคะหญิงแนะนำเป็นผืนที่2แจ้งรับได้เลยนุ่งสดได้นะคะไม่บาง อาบน้ำยาแล้วนะคะพร้อมบริการจัดส่งฟรี อู้สวยค่ะ สวยค่ะสวยค่ะ มาอยู่นานแน่นอนเลยเซตนี้5ผืนสวยแบบไม่จัดให้ในเครือริ้วมานานละ ถ้าชอบใจก็ให้แคปภาพนี้แล้วทักแชทหญิงได้เลยค่ะ พื้นที่3ค่ะผืนที่3ก็มาแนวเดียวกันแต่ว่าถ้าเราไม่เทียบสีเดี๋ยวพี่ๆงงหญิงขออนุญาตเทียบสีผืนที่2กับผืนที่2อันนี้2บน2ล่างเป็น3นะคะข้างบนเนี่ยตอนแรกก็จะบอกว่าเป็นเขียวเหลือบเทาเนาะแต่พอมาดูเทียบกันนี้กับตัวชิ้นล่างสุดเป็นหมายเลข3หญิงว่าก็ออกเป็นเขียวเหลือบเทาอมไปทางน้ำตาลนะคะถ้าออกจะเขียวมากกว่าเนี่ยเป็นผืนที่3นะคะลำดับนี้เทียบให้ดูชัดๆเนาะจะได้ไม่งงเรื่องสีผ้าอ่ะมาดูกันที่ผืนที่3ว่าสวยงามอย่างไรนะคะลายเป็นลายเหมือนลายโซ่สวยงามจังเลยนะคะลายเป็นลายโซ่ลวดลายเรียบง่ายนะคะลวดลายเรียบง่ายแบบนี้ใส่ไม่เบื่อในท้องผ้าเนี่ยเขาออกจะเป็นเขียวมากกว่าผืนที่2เนาะแล้วก็เป็นลายโซ่เรียงร้อยกันเลยเป็นสีครีมนะคะแล้วในส่วนของลายเอกของผืนผ้านี้ก็จะเป็นเขียวตัดกับแดงนะคะ ตัวริมผ้าด้านบนก็เช่นกันนะคะแดงเหลือบประกายแดงเหลือบประกายเขียวขี้ม้า นี่พี่ๆดูความเล่นแสงนะคะ ความเงางาม อันนี้คือเป็นธีมที่ ไม่ฉูดฉาดนะคะ ไม่ฉูดฉาดไม่หวือหวามาก สีไม่ได้แจ่มจ้าที่แบบว่า ใส่แล้วคนจดจำนะคะ อันนี้ก็อาจจะเหมาะกับผู้ใหญ่นิดนึงที่จะใส่ได้บ่อยๆ ใส่กับเสื้อลูกไม้ก็สวย หรือว่าใส่กับเสื้อสีงาช้างก็ได้นะคะชื่นชอบถูกใจแจ้งรับรหัสผ้าหมายเลข 3 EP ที่ 73 ในราคา 2,400 บาทค่ะ สวยงามพริ้วเงาลวดลายเล็กละเอียด โอ้โห จบมากนะคะ สวยจบในผ้าผืนเดียวเนาะ สมควรที่จะสอยเก็บเอาไว้ใช้นะคะ ดูสิ อันนี้คือแบบว่า เงามาก เงามาก อันนี้คือแสงแดดนะคะ สีแบบสะท้อนแสงแดดเลย ชื่นชอบถูกใจแจ้งรับเลยค่ะหญิงเลื่อนให้ดูช้าๆนะคะ ด้วยความแบบหญิงอยู่ในที่โล่งนะคะ สีที่ออกมามันอาจจะขาวเกินจริงสักนิดนะคะ สีจริงก็จะเข้มกว่าในสายตาที่พี่มองเห็นตอนนี้ ตรงท้องผ้านะคะ เป็นเชิงสูงๆเลย ประมาณคืบกว่าๆประมาณ 18 ประมาณ 15 18 ถึง 20 เซนอาตีว่า 20 เซนละกัน ตรงนี้เป็นแดงเหลือบประกายนะคะ แล้วก็ขั้นด้วยน้ำตาล แล้วก็ขั้นอีกหนึ่งล็อกนะคะ ตรงนี้เป็นเปลือกมังคุด ขั้นตรงนี้ถัดมาเป็นเขียวนะคะ เปลือกมังคุดน้ำตาลไล่สลับเป็นริ้วๆ สวยงาม สวยงามลวดลายมัดหมี่ลายนี้หญิงชอบมากนะคะ ถ้าใครสไตล์เดียวกันชอบเรียบเรียบหรูๆใส่แล้วก็ไม่ฉูดฉาดเกินไปใส่นานๆใส่คู่เสื้อได้หลายๆสีหญิงแนะนำเป็นผืนที่ 3 ค่ะ รับรองว่าสวยจบครบในผืนเดียวนะคะ เรียนให้ดูช้าๆอีกครั้งค่ะ พี่ๆจะได้ตัดสินใจง่ายนะคะ เหล่านี้เป็นผ้าไหมแท้ทอมือนะคะ จากแหล่งทอที่ดีที่สุดนะคะ กล้าการันตีแบบนั้นเลย เพราะว่ามี สุรินทร์เนี่ยก็เป็นเมืองผ้าไหมเนาะเขาก็รู้กันโดยทั่วกันว่าเป็นเมืองแห่งผ้าไหมสวยนะคะ ในดินแดนของอีสานใต้เนี่ยก็มีการผสมผสานหลายวัฒนธรรมทั้งเขมรลาวสวยนะคะเขมรลาวสวยอยู่ร่วมกันแล้วคิดดูผืนผ้าที่ออกมาเนี่ยบางคนเนี่ยเป็นลูกเขมรไปแต่งงานกับสายลาว ก็มีการผสมผสานลูกผสมออกมาเป็นผ้างามหลายๆแบบหลายๆเทคนิค และโดยเฉพาะอย่างยิ่งทอใต้ถุนเรือนทุกๆหมู่บ้าน โอ้โห ความอลังการของเมืองผ้าไหมที่นี่แบบว่าจะเต็มนะคะ แต่พี่ๆไม่ต้องมาถึงนี่ ถ้าสมมุติว่าเราอยู่ห่างกันอยู่คนละภูมิภาคหรือหลายๆท่านอยู่ต่างประเทศเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้โดยตรงกับร้านผ้าไหมเก่าแก่คู่เมืองสุรินทร์ที่รับประกันเรากล้าการันตีในคุณภาพของผ้าไหมเรา ถ้าไม่พอใจยินดีเปลี่ยนผืนใหม่ให้นะคะสวยๆแบบนี้เลยแจ้งรับที่รหัสผ้าหมายเลข 3 ค่ะ แหมอาจจะบอกว่าแสงจ้าไปนิดหนึ่งนะ ต่อกันค่ะผืนที่4แล้วผืนที่4สวยเด็ดแล้วก็ห้ามพลาดนะคะห้ามพลาดคือใครเห็นก่อนได้ก่อนเลยเพราะว่าแบบอลังการงานสร้างด้วยสีที่ทำยากนะคะเรียกว่าสีงาช้างนะคะสีภาษาสีย้อมผ้าเรียกว่าสีงาช้างหมายถึงว่าเราทอด้วยผ้า ด้วยสีออกโทนขาวนะคะแต่ว่าพอไปลงในเนื้องานที่เป็นเส้นยืนสีอื่นผ้าที่ออกมาก็เลยออกเป็นครีมน้ำตาลนะคะมันไม่ได้ขาวแบบงาช้างเหมือนเสื้อหญิงเนาะเสื้อหญิงเห็นชัดเนาะมันจะออกขาวแต่อันนี้มันออกเป็นครีมนะคะเป็นสีเหมือน โอวัลตินจางๆอะไรประมาณนั้นนะ ลวดลายเล็กละเอียดและสวยมากคือแบบว่าต้องย้ำขนาดไหนว่าสวยจริงจังแจ้งรับได้ที่หมายเลข4ผืนนี้แบบ เด็ดขาดนะคะเป็นมีความเป็นเชิงนะคะมีเป็นความเป็นเชิงคู่บนล่างแล้วก็โอ้โหมีความแถมด้วยนะได้แถมมาด้วยนะมีริมผ้าสวยๆแบบนี้ นอกจากสีสวยแล้วสีสวยเป็นเบอร์1นะคะสีสวยเป็นเบอร์1เบอร์2เนี่ยค่ะคุณสมบัติชิ้นเอกก็คือมีริมเจียจัวนะคะทอลายมัดหมี่ที่ขั้นจบริมทั้งซ้ายและขวาเพราะฉะนั้นด้านซ้ายและด้านขวามีริมสองฝั่งเลยเวลาเราเอามานุ่งเราสามารถเอาไว้ตกแต่งที่ตรงส่วนที่เราป้ายได้หรือไม่เราก็เอามาตกแต่งตัวเสื้อได้พี่ๆขาเชิงแดงบนล่างประมาณ20 เซนนะคะประมาณ20 เซนลงมาตรงนี้เป็นแดงสดใสนะคะ ในส่วนของบนสุดไล่จากบนสุดละกันประมาณนิ้วครึ่งประมาณนิ้วครึ่งนะคะที่อยู่ในนิ้วชี้และนิ้วกลางของหญิงเนี่ยประมาณนิ้วครึ่งเป็นแดงสดเป็นแดงสีล้วนนะคะถัดลงมาสักประมาณ15 เซนเนาะเป็นแดงครั่งนะคะจะสีหม่นลงมาทึบลงมาอีกเล็กน้อย เส้นยืนนะคะเป็นเครือริ้วแบบนี้จะเห็นเส้นทางขวางตลอดผืนผ้าทั้งตรงส่วนของความเป็นครีมด้วยนะคะและก็ริมผ้าซ้ายและขวาสมดุลกันเป็นลวดลายเดียวกันนะคะเมื่อกี้หญิงให้ดูด้านนี้แล้วเนาะเรามาดูกันที่ด้านนี้เหมือนกันเป๊ะเท่ากันเสมอนะคะเพราะฉะนั้นผ้างามผืนนี้เอามาทำกระโปรงจีบรอบก็สวยแล้วนะคะเอามาทำแค่กระโปรงจีบรอบก็สวยแล้วหรือว่าเราจะเอามาตัดเย็บเป็นอะไรรูปทรงแบบอื่นก็ชนะเลิศอยู่เหมือนกันเนาะเราใส่เสื้อสีครีมใส่เสื้อสีเทาใส่เสื้อสีกากีใส่เสื้อสีออฟไวท์ต่างๆได้หมดเลยหรือจะเป็นสีเหลืองทองหรือจะเป็นแดงที่เข้ากับตัว เชิงผ้าด้านบนหรือจะแดงสดใสก็ไม่เป็นปัญหานะคะถ้าพี่ๆชื่นชอบถูกใจในผ้างามผืนนี้ลำดับผ้าเขาคือ EP ที่ 73 ผืนที่ 4 ค่ะพี่ๆชื่นชอบถูกใจบอกเลยบอกก่อนได้ก่อนมีผืนเดียวเท่านั้นค่ะผ้าไหมแท้ทอมือนะคะจากจังหวัดสุรินทร์จ้า สวยงามนะคะกล้าการันตีและกล้าคุยมากเลยว่าถ้าได้ไปเนี่ยถือว่าคุ้มมากที่สุดค่ะ ผืนที่ 5 ค่ะ ผืนที่ 5 มาในโทนน้ำตาลเขียวอีกแล้วนะคะ ถ้าเทียบกับทุกๆผืนอื่นๆนะคะ ระหว่าง 2 กับ 3 ผืนนี้จะมีความเป็นเขียวมากที่สุด เพราะว่าลวดลายของการมัดหมี่เนี่ยจะออกเขียวชัดนะคะ เขียวชัดแล้วก็เป็นเหมือนแดงปูนนะคะ เป็นสีปูนแดงชัดเหมือนกัน แล้วในส่วนของท้องผ้านะคะ ก็ออกเป็นโทนน้ำตาลกะปิเข้มๆ เส้นยืนเครือริ้วทุกๆผืนเลย จะมีเส้นทางขวางตลอดแนวนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้เนาะ เป็นงานทอแบบไล่เชิงนะคะ ไล่เชิงสีตรงนี้เป็นน้ำตาล ถัดลงมานะคะ เป็นเปลือกมังคุด ถัดลงมาเป็นน้ำตาล และล่างสุดเป็นแดงไปจดริมด้านผ้าด้านล่างนะคะ สง่างาม สวยงาม เรียบเนียน นัวๆแบบปลาร้าต้มสุกในส้มตำนะคะ ก็คือแบบสีเขาจะไม่ฉูดฉาดไปในทางเดียว ผืนอื่นๆของสุรินทร์เนี่ยแดงก็แดงจัดๆ เหลืองก็เหลืองสดๆ บานเย็นก็บานเย็นแบบจี๊ดจ๊าดมากอะไรอย่างเงี้ย แต่มาผืนนี้ก็จะบอกว่าอย่างที่บอกคือนัวๆนะคะ สีมีความกลมกลืน มีความแบบละมุน ถ้าท่านที่ชอบ